สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันอังคารที่ 30 พฤษภาคมปี 2566 ค่ะ บ้านไหนคนใดยังกักข้าวเปลือกหอมมะลิไว้อยู่นะ เตรียมนำออกมาขายได้เลยค่ะทุกคนค่ะ ราคาแตะที่ 15,000 บาทแล้วค่ะนะจะได้มีทุนทำนาปีนะทุกคนนะ วันนี้มามีก็จะมานำเสนอราคาข้าวเปลือกนะคะ ทั้งข้าวเปลือกเจ้าข้าวเปลือกเหนียวปทุมธานีนะคะข้าวเปลือกนาปลังนาปีนะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่เนาะมีการปรับเพิ่มขึ้นเพิ่มลงไหมนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกกันเลยทุกคนจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ข้าวเปลือกเจ้านาปลังปี 2566 นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ 1,100 บาทถึง 1,300 บาท จังหวัดพิจิตร 9,900 บาทถึง 1,200 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 100 บาทค่ะ จังหวัดกำแพงเพชร 10,000 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 9,700 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,800 บาทถึง 1,100 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 100 บาทค่ะ จังหวัดสุโขทัย 9,500 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 1,200 บาทถึง 1,300 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,800 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 1,100 บาทถึง 1,200 บาท จังหวัดชัยนาท 10,000 บาทถึง 1,700 บาท จังหวัดอุทัยธานี 9,900 บาทถึง 1,100 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 1,300 บาทถึง 1,500 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 9,700 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดลพบุรี 10,000 บาทถึง 1,200 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 100 บาทค่ะ จังหวัดนครนายก 1,300 บาท จังหวัดปทุมธานี 9,600 บาทถึง 1,100 บาท จังหวัดนครปฐม 10,000 บาทถึง 1,200 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,900 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดราชบุรี 1,200 บาทถึง 1,300 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 1,100 บาทถึง 1,300 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ 13,400 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดนครราชสีมา 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,400 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 14,000 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 13,000 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 13,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดยโสธร 13,500 บาทถึง 14,580 บาท จังหวัดชัยภูมิ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดนครพนม 14,000 บาทถึง 14,800 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 300 บาทค่ะ จังหวัดขอนแก่น 13,500 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดสกลนคร 13,200 บาทถึง 14,200 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,500 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,500 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 14,500 บาทถึง 15,100 บาท จังหวัดหนองคาย 14,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 14,000 บาทถึง 14,500 บาท รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกปทุมธานีนาปลังปี 2566 ค่ะ จังหวัดลพบุรี 1,600 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 1,800 บาทถึง 1,900 บาท จังหวัดชัยนาท 11,000 บาท จังหวัดอ่างทอง 1,800 บาทถึง 1,900 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 11,100 บาทถึง 11,300 บาท จังหวัดราชบุรี 11,100 บาทถึง 11,200 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 1,500 บาท จังหวัดปทุมธานี 11,200 บาท จังหวัดนครนายก 11,300 บาทค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 12,700 บาทถึง 13,200 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,000 บาทถึง 13,600 บาท จังหวัดสกลนคร 11,800 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดนครพนม 11,000 บาทถึง 12,400 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 13,000 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 11,000 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 12,500 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 12,000 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 13,600 บาท จังหวัดหนองคาย 13,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 12,500 บาทถึง 13,000 บาท รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปลังปี 2566 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 1,100 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดหนองคาย 9,000 บาทถึง 11,700 บาท จังหวัดน่าน 11,800 บาทถึง 12,000 บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดอุดรธานี 11,200 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดหนองคาย 11,800 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 9,500 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 8,500 บาทถึง 9,000 บาท รายการต่อมาเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคล้านาปรังปี 2566 ค่ะ จังหวัดสกลนคร 11,250 บาทถึง 11,700 บาท จังหวัดมหาสารคาม 8,600 บาทถึง 8,800 บาท จังหวัดเชียงราย 1,400 บาทถึง 11,400 บาท จังหวัดนครพนม 9,400 บาทถึง 9,800 บาท จังหวัดลำปาง 11,300 บาทถึง 11,600 บาท ทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ทุกรายการต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ นี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ